ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่โรงงานน้ำดื่มหนึ่งกมลนะครับ บ้านทุ่งทราย เทศบาลตำบลทุ่งทราย อำเภอทรายทองวัฒนา จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ร้านนี้เป็นร้านของเสี่ยหนึ่งครับ เพื่อนผมเองครับเนี่ย ขออนุญาตเจ้าของสถานที่เรียบร้อยครับ นี่ครับบรรยากาศหน้าร้าน มีบริการส่งถึงบ้านนะครับ มีทั้งรถกระบะทั้งรถสามล้อพ่วงข้างด้วยนะครับ มีทำน้ำถังน้ำขวดน้ำแพ็คนะครับ มีทุกอย่าง เดี๋ยวเก็บบรรยากาศข้างนอกก่อนนะครับ ข้างนอกจะประมาณนี้ ร้านน้ำหนึ่งโรงงานนี้อยู่ก่อนถึง ที่ว่าการอำเภอนะครับ อยู่ทางขวามือนะครับ อยู่ตรงโค้งพอดีเลยครับ โค้งสุดท้ายก่อนถึงอำเภอถ้ามาทางตลาด ครับบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ อยู่ตรงโค้งๆนะครับ ติดกับเคาะพ่นสีรถยนต์ทุกชนิดนะครับล้างอาชีพนะครับ ติดกับตันตันหยงคาแคร์นะครับ นี่ครับ โค้งตรงนี้ โอเค อากาศสวยงามรถส่งถึงบ้าน เอกลักษณ์คือต้นมะม่วงครับ ต้นเบลอเลยมะม่วง อ่ารถสามล้อมาพอดีเลยสามล้อส่งน้ำคันนี้นะครับมาพอดี ครับมีดอกไม้ทุกอย่างครับ ไปดูรถสามล้อก่อน นี่เลยรถสามล้อส่งน้ำรถกระบะส่งน้ำนะครับ เราไปดูบรรยากาศข้างในนะครับ เห็นดอกไม้ของเซหนึ่ง โอ้สวยงามครับ อืมสวยๆทั้งนั้นเลยสวยๆทั้งนั้นเลย อ่าพนักงานครับ กำลังขนน้ำออกจากออกจากโรงงาน ออกจากห้อง บรรจุน้ำ น้ำถังเพียบเลย น้ำถังน้ำแพ็คน้ำลังนะครับมีทุกอย่าง โอ้เพียบเลยครับ เดี๋ยวดูดอกไม้นิดนิดนึง นี่ครับฝั่งนู้นจะเป็นตันหยงคาแคร์กำลังล้างอัฐิอยู่นะครับเห็นละอองน้ำอยู่ นี่ครับโอ้ป่าสวยงามครับ อันนี้คุณแม่ของเจ๊หนึ่งครับ เป็นคนจัดสวน ดอกไม้เพียบเลย ไปดูบรรยากาศในร้านดีกว่าครับ ติดต่อน้ำลังน้ำแพ็คน้ำขวดมีนะครับ มีทุกอย่าง นี่กำลังขนน้ำไปส่งลูกค้าครับ
บางส่วนบางส่วนก็มีน้องอยู่ด้านล่างก็ทานข้าว
อ่าเบอร์โทรตามนี้นะครับ ให้ดูเบอร์โทร อาจจะหลบทางครับแป๊บนึง เบอร์โทรตามนี้นะครับเบอร์โทร โอเคครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ หืม ขึ้นไม่ได้ใช่ไหม ครับ งานที่ต่างๆมาสั่งน้ำแพ็คได้นะครับ ตามบ้านตามครัวเรือนตามหอพักห้องพัก มาสั่งน้ำขวดได้เลย บริการส่งถึงที่ครับ เชียร์หนึ่งสักอย่างส่งถึงที่อย่างเดียว โอเคผู้ที่เข้ามาดูคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเข้ามาเป็นกำลังใจให้กันเยอะๆนะครับ พิกัดก็อยู่ใกล้ร้านที่นอนแพรวพราวครับอยู่ ติดตันหยงคาแคร์ ใกล้ๆปั๊มสจอครับใกล้ๆที่ว่าการอำเภอครับใกล้ๆโรงเรียนทุ่งทรายวิทยาครับ ประมาณนี้ ไอ้น้ำถังน้ำแพ็คน้ำขวดกำลังรอส่งลูกค้านะครับ ภายในอำเภอทรายทองวัฒนานี่ส่งถึงบ้านนะครับติดต่อได้เลย ให้ดูประตูอีกครั้งครับ โอเค ครับไปเจอกันคลิปหน้านะครับทีนี้ไปก่อนนะครับครับสวัสดีครับ